สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเจาะกาต้ากึ่งนะครับ ครั้งแรกเจาะอันหนึงติดอันหนึงนะครับ เขาบอกว่าเป็นที่ดวง วันนี้จะมาเจาะ2นะครับ ถ้าใช้สูตรถูกต้องก็จะติด2นะครับ สูตรก็คือตีบวก4ครั้งนะครับ ถ้ามันติดทั้ง4ครั้ง ก็ครั้งที่5ไปเจาะนะครับ นี่มาบวก4 chain mail นะครับ4ครั้งติดนะครับ โอกาสออก 80% มันออก4ครั้งละ ครั้งที่5มันต้องออก 20% นะครับ ครั้งนี้ถ้าตีบวกต่อก็จะแตกนะครับ แต่ว่าถ้าไปเจาะมันจะติดนะครับ เพราะว่า 20% เนี่ย5ครั้งมันต้องแตกครั้งหนึ่งถ้าตีบวก อันนี้เราติดมา4ละ ครั้งนี้ต้องออก 20% แน่นอน แต่ว่ามันออกไม่ได้นะครับ หมอเต็ม นะครับ สูตรนี้จะได้ผลไหมนะครับ มาดูนะครับ ผมมีกึ่ง3อันนะครับ มาเจาะนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าติดจะมีแสงเขียวๆวาบขึ้นมานะครับ เราคำนวณมาแล้วครับ มันไม่ออก 20% มาตั้ง4ครั้ง ครั้งนี้ออกแน่นอนนะครับ โอกาสติด 20% กด แล้วก็การหายใจ 1 2 3 กด นั่น เห็นไหมครับ ติดแล้วนะ ได้มาแล้วอันหนึ่งฮะ เราต้องไปพิสูจน์สูตรอีกนะครับ ถ้าครั้งเดียวติดเขาก็จะหาว่าเราดวงนะฮะ อันนี้ก็จะต้องไปตีบวกอีกนะฮะ ซื้ออะไรมาตีนะครับ ได้มาแล้วนะครับ กึ่งรูอันที่1นะครับ ตีบวกอีกนะครับ 1 2 3แล้วก็4นะครับ โอเค ตีบวกติด4ครั้งนะครับ ก็คือ 80% เนี่ย มันติดทั้ง4ครั้ง ครั้งที่5มันต้องแตกนะครับ ถ้าตีบวก แต่ว่าเพราะว่ามันต้องออก 20% ครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็จะไปเจาะนะครับ ครั้งนี้ 20% มันเป็นโอกาสของการเจาะนะครับ ถ้ามันติดเนี่ย แสดงว่าสูตรนี้ใช้ได้ผลนะครับ เจาะ2ติด2นะครับ เดี๋ยวจะหาว่ามั่วหรือเปล่า ติดครั้งเดียวดวงหรือเปล่า นี่นะครับ เจาะซ็อกเก็ตนะครับ รอดูรอดู ใส่กาต้ากึ่งเข้าไป ถ้าติดมันจะมีแสงเขียวๆนะครับ โอเคไหม เจาะซ็อกเก็ตนะครับ เลือกกาต้ากึ่ง เจาะซ็อกเก็ตหนึ่งสองสามกด เห็นไหมครับ เจาะสองก็ติดสองนะครับ เนี่ยสูตรเนี่ยใช้ได้ผลนะครับ ไม่เชื่อลองดูได้นะครับ ถ้าไม่ติดก็แตกเท่านั้นแหละ <laughs> ตอนนี้ผมได้สองอันแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ติด อันนี้ก็ติดนะครับ แสดงว่าสูตรมันได้ผลอยู่นะครับ ก็คือสูตรก็คือตีบวกสี่ครั้งนะครับ ถ้าติดทั้งสี่ก็ครั้งที่ห้าตีบวกมันจะแตกนะครับ เราก็มาเจาะ เนี่ยผมลองสองรอบติดทั้งสองรอบนะครับ ลองดูนะครับ ใครจะใช้สูตรนี้ก็ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าติดก็แบ่งๆผมบ้าง แต่ว่าถ้าแตกอย่าด่าผมแล้วกัน <laughs> โอเคครับ แค่นี้แหละ สวัสดี